สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้าวันนี้ทรายจะพาทุกคนไปเมืองลีดจ้าหมายถึงทรายนี่แหละไปเอง <laughs> เลยจะถ่ายบรรยากาศที่เมืองลีดมาให้ทุกคนดูด้วยนะจ๊ะเนาะเพราะว่าวันนี้ อากาศดีค่ะวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบกว่าๆของเดือนเมษายนนะจ๊ะพี่น้อง ตอนเช้าอยู่ที่ประมาณเก้าองศาแบบนี้ดีดีแล้วก็พยากรณ์อากาศว่าฝนจะไม่ตกทรายก็เลยจะไป ทำธุระนะจ๊ะจะไปซื้อยีนด้วยไปซื้อจีน อ่ายี่ห้อซาร่าที่เพื่อนบอกว่ามันใส่ดีแต่ทรายยังไม่เคยใส่สักทีนะจ๊ะของซาร่าทรายใส่แต่ River Island แล้วก็ของ Next ของอะไรพวกทั่วๆไป คือมันหาไซส์ที่จะฟิตตัวเองยากนะจ๊ะหมายถึงว่า ไซส์แปดปกติแล้ว ทรายใส่ไซส์แปดแต่ว่าบางยี่ห้อไซส์แปดก็ใหญ่ไปนิดนึง บางยี่ห้อก็ขาไม่เท่ากันหมายถึงว่าขาไม่พอดีเราอะไรประมาณนี้เนาะหายากค่ะที่มันจะพอดีไซส์ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น ทำไซส์เจ็ดนี่จะโอเคเนาะพี่น้องใต้โทโนถ้าเป็นไซส์เจ็ดนี่จะโอเคแต่เขาทำเฉพาะหกแปดสิบสิบสองอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> โอเคปะขึ้นรถประจำทางนะวันนี้เดินมาขึ้นรถประจำทางจ้ะ
รถประจำทางต้องซื้อตั๋วไปกลับเนาะค่ะ return มันจะถูกกว่า ซื้อตั๋วขาเดียวเนาะไปกลับนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทจ้ะพี่น้องตอนนี้นั่งอยู่ข้างบนจะได้เห็นวิวสวยๆจ้ะชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะ นั่งรถจากเมืองที่ทรายอาศัยอยู่มาถึงเมืองลีดก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะขึ้นอยู่กับว่ารถติดไหมตอนนี้ถึงในในเมืองแล้วค่ะเขตใน เมืองลีด
Our next stop is Headingley.
ไปดูกันว่าช่วงนี้เขามี
Here's the top here for Leeds bus station, the Victoria Centre
อะไรน่าสนใจไหมใน ในเมืองนะคะ ช่วงที่ทรายไปก็ประมาณสิบ
Leeds Markets, all just a short walk away.
โมงกว่าๆ ค่ะตอนนี้ ตามเมืองใหญ่ๆในประเทศอังกฤษเนาะค่ะก็จะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามเนาะค่ะพี่น้องคะหรือว่าสิ่งก่อสร้าง น่าดูค่ะมันดูขลังแล้วก็ดูเก่าแก่ทรายชอบแหงนมองดูเวลาเข้าไปในเมือง ตรงนี้จะเป็นศูนย์การค้าเนาะค่ะหรือว่า shopping center ซึ่งจะอนุญาตให้เฉพาะคนเดินเข้าเดินออกซื้อของจ้ะแล้วก็มีจักรยานบ้าง ส่วนรถยนต์รถใหญ่นี้ไม่อนุญาตให้เข้าเนาะค่ะ อ่านั่นคือ River Island นะคะ River Island เป็นยี่ห้อ อีกยี่ห้อหนึ่งที่คนนิยมเสื้อผ้ารองเท้าอะไรประมาณนี้แล้วก็หลายๆอย่างเนาะค่ะ accessory ทรายจะใส่กางเกงยีนของ River Island ประจำเพื่อนๆก็เลยแนะนำว่าให้ไปลองของ Zara ดูเขาบอกยี่ห้อ Zara ยีนน่ะ อ่ามันถูกกว่าของ River Island แล้วก็มันฟิต แบบสวยเขาบอกนะทรายยังไม่เคยใส่สำหรับยีนของ Zara แต่ว่าทรายจะใส่พวกเสื้อพวกอะไรนี่ของ Zara อยู่นะจ๊ะเนาะซึ่งยีนแต่ละยี่ห้อมันก็จะมีความแตกต่างกันหน่อยในเรื่องของไซส์จ้ะทรายจะต้องลองก่อน ถึงจะรู้ว่าเราใส่ไซส์อะไร ในยี่ห้อนั้นนะนะจ๊ะพี่น้องคะ ขวามือนี่จะ Zara นะคะ Z A R A Zara ช่วงนี้ก็จะเป็นแฟชั่นของ ฤดูร้อนออกมาแล้วค่ะ ประมาณนี้ของ Zara เพราะว่าเขาจะจัดนะคะที่อังกฤษจะจัดเป็นเสื้อผ้าตามฤดูกาลเนาะถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาว หน้าสปริง หน้าร้อน หน้า autumn ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้แฟชั่นฤดูร้อนออกมาแล้วนะคะ คนก็ค่อนข้างจะช้อปปิ้งเยอะพี่น้องค่ะ ราคาของ Zara ก็อยู่ที่ประมาณตัวละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์โดยประมาณนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด บาท ประมาณพันกว่าบาทเนาะค่ะ นี่จ้ะราคาของเขาเนาะ สไตล์ก็ประมาณนี้แหละของ Zara ใส่คู่กับขาสั้นเนาะ อันนี้คือ ยีนที่ใส่จะดูเนาะค่ะ ยีนก็จะประมาณราคาเดียวกันจ้ะ อันนี้คือสไตล์ skinny fit เนาะค่ะ แล้วก็ เอวอยู่ที่กลางๆ ไม่ได้ต่ำมากจ้ะ ไม่ใช่เอวสูง มันก็จะมีสไตล์ของมันนะจ๊ะ โดยทั่วไป เขาผลิตจากประเทศบังคลาเทศเนาะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วของที่อังกฤษนี้จะไม่ได้ผลิตที่อังกฤษเนาะ เพราะว่าราคาชั่วโมงของการทำงานของเขามันค่อนข้างจะแพง ส่วนใหญ่จะเป็นผลิตมาจากประเทศอื่นๆจ้ะ ถ่ายให้ดูว่ามีประมาณเท่าไหร่เนาะพี่น้องคะ อันนี้ประมาณพันสาม เนาะ ประมาณพันสองแหละพันสองพันสามเนาะ สไตล์ของ Zara ยีนประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวใส่ก็จะเอาไปลองเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่จะเอาไปลองก็คือเป็น skinny เหมือนกันแต่ว่าเอวสูงเนาะค่ะ เอวสูงราคาเดียวกันค่ะพันสองพันสามนะคะ แล้วแต่สีเราจะเลือกเอาเนาะใส่จะเอาไปลองสอง สองสไตล์จ้ะ หมายถึงว่าเอวสูงกับเอวกลางๆ สีดำคงไม่เอาใส่ว่าเนาะใส่มีแล้วตัวหนึ่งแต่ไม่เคยใส่เลยสีดำแต่ว่าเป็นยี่ห้อของ River Island จ้ะ ก็เลยจะเอาไปลองสี่ตัวนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือตัวปัจจุบันของ River Island ที่ทรายใส่อยู่เนาะจ้ะ จะเป็นเอวสูง นี่คือตัวปัจจุบันที่ทรายใส่อยู่นะคะ แต่ว่าก็เลยจะลองเปลี่ยนดู ว่าว่าของ Zara จะฟิตโอเคไหม ตัวแรกนะคะ ที่ทรายลองเป็นของเอว เอวกลางๆเนาะจ้ะพี่น้อง ของไซส์แปด ไซส์แปด ค่อนข้างจะฟิตไซส์ขาน่ะแม่จ้ะ แบบว่า <laughs> ขาแน่นไป แต่ว่าเอวพอดีพี่น้อง นี่ละทรายมันเป็นแบบนี้แหละ เอวพอดีพอดี แต่ว่าขาแน่นแน่นมาก ทรายก็เลยแบบ โอ้ ไซส์แปดไม่ไหวของซาร่า ปกติของ River Island ไซส์แปดนี่แบบว่ายังหลวมนิดหน่อยนะ แต่เป็นไซส์เจ็ดจะพอดีถ้าเปรียบเทียบนะ อันนี้ของซาร่าค่อนข้างจะเล็กอยู่ไซส์แปด เอวพอดีแต่ว่าขานี่ โอ้โห รัดแน่นมาก หายใจไม่อิ่ม <laughs> ไซส์ก็เลยคงไม่เอาหรอกจ้ะ ไซส์นี้เนาะ ไซส์แปดคงไม่เอาจ้ะ ไซส์แปดของ ยู เค นะคะ ไซส์สิบหกของ โอ้ ไซส์สามสิบหกของบ้านเรามั้งไซส์บ้านเนาะ อันนี้จะเป็นไซส์สิบพี่น้อง ไซส์สิบแบบเอว เอว เอว ไม่ใช่เอวต่ำเนาะ เอวไม่สูงนั่นแหละ เอวนี่สไตล์เดียวกันกับตัวตะกี้แต่เป็นไซส์สิบเนาะ ขาพอดีค่ะ ไซส์สิบ ขาพอดีพอดี ไม่คับมาก แต่ว่าเอวแบบว่าหลวมเป็นแบบนี้จ้ะ เอวหลวม ถ้าใส่ไอ้เข็มขัดก็คงพอดีนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าใส่ไม่นิยม ไม่ ไม่ชอบใส่เข็มขัด ขี้เกียจเอาเข้าเอาออกพี่น้อง ชอบแบบว่าอะไรที่ไม่ต้องใส่เข็มขัดเนาะ นั่นเราก็เลยหาไซส์ยาก เอวหลวมนะคะ ใส่จะถ่ายเอวให้ดูอันนี้เอวหลวมมากๆ แต่ว่าก็ใส่ได้ เพราะว่าเราจะไม่เลือกเอาตัวที่ขาคับขาเนาะ เอวนี่มัน มันโอเคอยู่ถ้าหลวม อันนี้จะเป็นแบบเอวสูงจ้ะ เอวสูงไซส์แปด เอวสูงไซส์แปด มันจะฟิตขามากเลยขาเนี่ย อู้ย หายใจแทบไม่ออกเนาะขา แต่ว่าเอวพอดีอีกแล้วแบบนี้จ้ะ <laughs> ใครเป็นบ้างนะ ไซจะชอบนั่ง นั่งดู นั่งลองดูว่ามันนั่งสบายไหม มันไม่ ไม่สบายตรงขาอะไร แน่นมากพี่น้อง ไซอาจจะเป็นขาใหญ่เกิน <laughs> ตรงต้นขาแน่นมากๆเนาะ แต่ว่าเอวพอดีพอดี ไซส์แปดนะคะ อันนี้คือสไตล์เอวสูงเนาะจ้ะ นี่แหละปัญหาของไซก็เป็นแบบนี้แหละ ที่ไม่ชอบที่จะไปซื้อยีน ชอบใส่แต่ตัวเก่าๆที่มันฟิตพอดีน่ะนะพี่น้อง ที่เคยใส่อยู่ประจำนั้นของ River Island นั้น ตัวนั้นโอเคอยู่ River Island ก็ใช่ว่าจะฟิตเราทุกทุกอันนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นตัวที่สี่เนาะ ไซส์สิบจ้ะ แบบเอวสูงเหมือนกัน ไซส์สิบ ไซส์สิบดูเอวเลยค่ะ เอวแบบเหลือเยอะมาก แต่ว่าขาพอดีไม่คับ นั่นแหละพี่น้อง ในที่สุดแล้วไซก็เลยจะต้องเลือกไซส์สิบจ้ะ เลือกไปตัวหนึ่ง ไซเอา อ่า เอาแบบเอวต่ำจ้ะ mid-rise เห็นไหมคะ เอวต่ำแต่ไม่ได้ต่ำมาก เป็นไซส์สิบพี่น้อง สีเข้ม ได้ตัวหนึ่ง เพราะว่าไซจะลอง จะต้องเอามาใส่ลองดูก่อนเนาะ ถ้าชอบถึงจะกลับไปซื้ออีก บางครั้งใส่ไปใส่มาก็ไม่ชอบเหมือนเดิมจ้ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละ ดูแล้วดูอีกพี่น้อง เพราะว่าไม่อยากแบบซื้อมาแล้วไม่อยากแบบ อืม เอาไปคืนหรือว่าใส่ไม่สบายก็ไม่อยากซื้อเนาะพี่น้องจ๋านั่นแหละ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะเสร็จแล้ว ในที่สุดแล้วก็เลือกตัวเดียวนะคะ เหมือนที่ว่านั่นแหละจ้ะสีเข้มไซส์สิบของเอวแบบเอวต่ำหน่อยไม่ใช่เอวสูง ทีนี้ทรายจะเดินกลับบ้านทรายพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าเขา ตกแต่งช่วง จะอ่า coronation ของกษัตริย์นะแม่พี่น้องค่ะ พิธีบรมราชาภิเษกหรือว่าพิธีสวมมงกุฎ อ่าที่กษัตริย์ประเทศอังกฤษจะขึ้นครองราชย์โดยแบบว่า โดยถูกต้องนะแม่จ้ะสวมมงกุฎนะแม่เออนั่นแหละนั่นแหละเขาก็จะประดับประดาไปด้วยธงชาติของเอ่อ ยู เค น่ะนะพี่น้อง มันสวยดีทรายก็เลยถ่ายมาฝาก ทุกคนเห็นนี่จะต้องมีการถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกจ้ะเห็นไหมคุณยายกับสามีเพื่อนกำลังถ่ายอยู่นั่น <laughs> ถ่ายรูปเซลฟี่ไว้เป็นที่ระลึก แล้วทีนี้เอ่อ เขาก็ข้างในมันก็ดูสวยงามคลาสสิกทรายทรายชอบดูค่ะ ข้างในนี้ก็เป็นศูนย์การค้าเหมือนกันนะคะ เราก็เลือกซื้อได้เลยจะเป็น หลายๆอย่างในนี้ จะเป็นพวกยี่ห้อต่างๆเนาะค่ะพี่น้องทรายก็เซลฟี่ไปซะรูปสองรูปจ้ะ <laughs> ถ่ายเองไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกพี่น้องมันไม่ค่อย มันไม่เห็นทั้งตัวนะจ๊ะเนาะเวลาเซลฟี่ โอเคค่ะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย